เมื่อชาวต่างชาติผู้หลงใหลในภาษาไทยท้าทายตำนานแห่งชื่อเมืองที่ยาวที่สุดในโลกและสร้างความอึ้งกลางกรุงเทพด้วยการออกเสียงชื่อเต็มของกรุงเทพมหานคร ได้อย่างเป๊ะเวอร์ วันนี้แดดร้อนเปรี้ยงเหมือนกับทุกวันในกรุงเทพแต่ฉันไม่ได้มาเดินเล่นหรือเที่ยวชมวัดอย่างที่นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่นิยมทำกัน ฉันมาทำภารกิจพิเศษ เพราะเมื่อวานฉันเดินผ่านป้ายป้ายหนึ่งแล้วสายตาก็ไปสะดุดกับชื่อเมืองที่ยาวที่สุดในโลก ใช่แล้วมันคือชื่อเต็มของกรุงเทพที่ยาวจนอ่านจบได้ต้องมีหอบ กรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์ มหินทราอยุธยา ยังยังไม่จบ ฉันเลยคิดขึ้นมาว่าทำคลิปเลยดีกว่าคลิปที่ฉันพยายามหาคนมาช่วยออกเสียงชื่อเมืองนี้ให้ได้แบบแป๊ะๆหลังจากเดินวนอยู่แถวสวนลุมไม่นานฉันก็เจอผู้ชายคนหนึ่งกำลังยืนเล่นโทรศัพท์อยู่เขาดูเป็นชาวต่างชาติแบบฉันเลยเข้าไปถามทันที ขอโทษนะครับคุณสามารถออกเสียงชื่อเต็มของกรุงเทพเป็นภาษาไทยได้หรือเปล่า เขาเงยหน้าขึ้นมายิ้ม น่าจะได้นะครับ ฉันทำตาโตด้วยความตื่นเต้นแล้วเขาก็เริ่มพูดทันที กรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์ มหินทรายุธยามหาดิลก เขาพูดไปเรื่อยๆแบบไม่สะดุดเลยแม้แต่นิด
It says กรุงเทพมหานคร อามร รัตนโกสินทร์ มหินทราอยุธยามหาดิลกภพนพรัตน์ราชธานีบุรีรัมย์อุดมราชนิเวศมหาสถานอามรพิมานอวตารสถิตสักขตติยะวิษณุคำประสิทธิ์ Now you try it. Now you try it.
ฉันถึงกับต้องหยุดหายใจตามเพราะคาดไม่ถึงว่าจะมีฝรั่งคนไหนพูดได้ขนาดนี้ เมื่อเขาพูดจบเขาก็ยิ้มแล้วถามฉันกลับว่า แล้วคุณล่ะได้ลองท่องหรือยัง ฉันยืนเงียบไปครู่หนึ่ง อึ้งจนพูดไม่ออก ใช่ครับภารกิจวันนี้จบลงด้วยความประหลาดใจขั้นสุด ใครจะไปคิดว่าคนที่ฉันถามมั่วๆจะกลายเป็น เทพออกเสียงชื่อกรุงเทพได้แม่นขนาดนี้ คอมเมนต์จากชาวต่างชาติ ผมเคยพยายามอ่านชื่อกรุงเทพแบบเต็มในคลาสเรียนภาษาไทย แต่ไม่เคยจำได้เลยครับ เห็นคลิปนี้แล้วต้องยอมแพ้จริงๆผู้ชายในคลิปเก่งมากๆนับถือเลยครับ ความคิดเห็นถัดมา สุดยอดไปเลยฉันไม่เคยรู้เลยว่ากรุงเทพมีชื่อยาวขนาดนี้ ตอนแรกคิดว่าเป็นมุกตลกด้วยซ้ำพอฟังแล้วเหมือนบทสวดอะไรสักอย่างแต่ก็น่าทึ่งมากค่ะ ความคิดเห็นถัดมา ผมรักประเทศไทยมากครับ และภาษาก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งชื่อกรุงเทพแบบเต็มนี้มันทั้งยาวทั้งมีความหมายดีอยากให้คนเยอรมันได้ฟังเหมือนกัน ความคิดเห็นถัดมา ฉันเปิดคลิปนี้ให้เพื่อนดูทั้งห้องหัวเราะกันใหญ่ แต่ก็ทึ่งไปพร้อมกันชายในคลิปออกเสียงได้ชัดเจนมากคนทำคลิปก็ตลกดีค่ะดูแล้วอบอุ่นใจมาก ความคิดเห็นถัดมา เห็นคนต่างชาติพูดชื่อเมืองนี้ได้แปะๆแบบนี้ทำให้ผมรู้สึกมีแรงบันดาลใจอยากกลับไปเรียนภาษาไทยอีกรอบเลยครับ ขอบคุณสำหรับคลิปดีๆแบบนี้ ความคิดเห็นถัดมา สุดยอดเลยค่ะ ฉันเรียนภาษาไทยมาหลายปี แต่ยังออกเสียงชื่อกรุงเทพแบบเต็มไม่ได้เลยเขาเก่งจริงๆดูแล้วประทับใจมากเลย ความคิดเห็นถัดมา คลิปนี้สนุกมากครับ ผมดูแล้วยิ้มไม่หยุดเลยคนพูดเก่งมากส่วนคนถ่ายคลิปก็เล่นมุกได้ดีดูธรรมชาติ และเป็นกันเองไทยแลนด์สุดยอด ความคิดเห็นถัดมา ไม่เคยคิดเลยว่าคลิปแค่พยายามอ่านชื่อเมืองจะสนุกขนาดนี้ ภาษาไทยฟังดูไพเราะมากค่ะฉันอยากเรียนให้ได้แบบนั้นบ้างวันหนึ่งจะลองพูดให้ได้แน่ๆ ความคิดเห็นถัดมา ภาษาคือวัฒนธรรมและคลิปนี้ทำให้เห็นว่าคนต่างชาติก็สามารถเชื่อมโยงกับวัฒนธรรมไทยได้อย่างสวยงามครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่เรียนภาษาไทย ความคิดเห็นถัดมา ดูแล้วทั้งขำทั้งอบอุ่นใจข้าชอบความพยายามของทั้งสองคน คนหนึ่งกล้าเข้าไปถามอีกคนก็ใจดี และเก่งมากในการพูดภาษาไทยนี่แหละคือมนต์เสน่ห์ของไทย ความคิดเห็นถัดมา ผมมาอยู่เมืองไทยได้สามปีแล้วครับ และเพิ่งรู้ว่าชื่อกรุงเทพแบบเต็มมันยาวขนาดนี้ ครั้งแรกที่ผมได้ยินผมนึกว่าคนไทยแกล้งผมเล่น แต่ดูคลิปนี้แล้วผมรู้สึกประทับใจมาก เพราะมันแสดงให้เห็นว่าภาษาไทยมีความลึกซึ้งและเสียงที่ไพเราะมาก ผมจะลองฝึกพูดดูบ้างครับ แม้มันจะยากก็ตาม ความคิดเห็นถัดมา คลิปนี้น่ารักมากค่ะ ฉันชอบตรงที่มีความพยายามทั้งจากคนที่ทำคลิป และคนที่ถูกสัมภาษณ์มันแสดงถึงมิตรภาพที่ไม่มีพรมแดนถึงแม้จะเป็นแค่การท่องชื่อเมืองแต่ก็อบอุ่นหัวใจอย่างบอกไม่ถูกเลยค่ะภาษาไทยเป็นภาษาที่มีเสน่ห์มากฉันอยากเรียนให้พูดได้เหมือนเขาเลย ความคิดเห็นถัดมา สุดยอดครับ ผมเคยเห็นชื่อกรุงเทพเต็มๆครั้งหนึ่งบนโปสการ์ดและก็พยายามอ่านเองอยู่ครึ่งชั่วโมงแต่พูดไม่เคยจบเลยสักครั้งคลิปนี้ทำให้ผมรู้สึกว่าถ้าฝึกจริงๆเราก็สามารถทำได้เหมือนกันเป็นแรงบันดาลใจที่ดีมาก ความคิดเห็นถัดมา ขอบคุณสำหรับคลิปดีๆแบบนี้ฉันรู้สึกว่าเมืองไทยมีเอกลักษณ์มากและวัฒนธรรมไทยก็เปิดกว้างกับชาวต่างชาติ การที่มีฝรั่งคนหนึ่งสามารถพูดชื่อเมืองได้แบบนั้นเป็นเรื่องที่ว้าวมากฉันยิ้มทั้งคลิปเลยค่ะเป็นความสุขเล็กๆที่ช่วยเติมเต็มวันของฉันได้เลย ความคิดเห็นถัดมา ผมอาศัยอยู่ในกรุงเทพมาหลายปี แต่ยังไม่สามารถออกเสียงชื่อเต็มของเมืองได้เลยครับ ผมชื่นชมคนในคลิปมากเขาออกเสียงได้ชัด และมั่นใจมากภาษาไทยมีเสียงสูงต่ำเยอะมากสำหรับคนยุโรป แต่คลิปนี้ทำให้ผมมีกำลังใจอยากลองฝึกใหม่อีกครั้งขอบคุณจริงๆ ความคิดเห็นถัดมา ตอนที่ฉันเรียนภาษาไทยครั้งแรกอาจารย์ให้เราท่องชื่อกรุงเทพแบบเต็มทุกวันจันทร์ฉันคิดว่าเป็นเรื่องตลกแต่ก็กลายเป็นเรื่องท้าทายที่ฉันยังจำได้จนถึงวันนี้คลิปนี้ทำให้ฉันนึกถึงวันเก่าๆและความรู้สึกดีๆที่มีต่อเมืองไทยขอบคุณที่ทำให้ยิ้มได้อีกครั้ง ความคิดเห็นถัดมา ผมเคยเดินผ่านป้ายชื่อเต็มของกรุงเทพตอนอยู่สนามบินสุวรรณภูมิตอนนั้นผมหยุดถ่ายรูปทันทีเพราะไม่เคยเห็นชื่อเมืองอะไรยาวขนาดนี้ในชีวิตคลิปนี้ทำให้ผมรู้สึกใกล้ชิดกับวัฒนธรรมไทยมากขึ้นแม้จะเป็นแค่ชื่อเมืองแต่ก็มีประวัติศาสตร์และความหมายลึกซึ้งที่น่าศึกษามาก ความคิดเห็นถัดมา ฉันเป็นคนที่ชอบเรียนภาษาแปลกๆ และชื่อกรุงเทพแบบเต็มคือหนึ่งในเป้าหมายที่ฉันตั้งใจจะท่องให้ได้คลิปนี้ช่วยกระตุ้นแรงบันดาลใจมากค่ะคนในคลิปพูดได้ชัดเจนมาก แถมยังสุภาพน่ารักฉันชอบวิธีที่เขายิ้มตอนพูดจบมันทำให้ฉันรู้สึกว่าไม่ว่าเราจะมาจากไหนเราก็แบ่งปันวัฒนธรรมกันได้ ความคิดเห็นถัดมา คลิปนี้เจ๋งมากครับตอนผม backpack อยู่แถวคลองเตยเพื่อนคนไทยเคยท้าผมให้อ่านชื่อกรุงเทพแบบเต็มแล้วเราหัวเราะกันทั้งคืน ผมยังจำได้เลยว่าออกเสียงผิดแทบทุกคำขอบคุณสำหรับคลิปนี้มันทำให้ผมหวนคิดถึงความทรงจำดีๆที่เมืองไทย ความคิดเห็นถัดมา ฉันเคยได้ยินชื่อกรุงเทพเต็มๆตอนเรียนวรรณคดีไทยที่มหาวิทยาลัยและจำได้ว่ารู้สึกประทับใจมาก เพราะทุกคำในชื่อนั้นมีความหมายทางวัฒนธรรมและศาสนาคลิปนี้ไม่ได้แค่สนุกอย่างเดียว แต่ยังเป็นการบอกเล่าวัฒนธรรมไทยให้คนทั่วโลกรู้จักมากขึ้นได้ค่ะรักประเทศไทย